สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ <coughs> เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ ของคุณ มากันที่ราศีแล้วจ้ะ ราศีต่อไปเป็นราศีอะไรเอ่ย มากันที่ราศีธนูค่ะ ราศีธนูนะคะ <coughs> วันที่ 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะคะ เป็นการดูดวงศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ย้ำนะคะ ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ถ้าคนไม่มีประเด็นเกี่ยวกับความรักที่แย่ๆ อย่าดูคลิปนี้ค่ะ เลื่อนผ่านเลยไปเลยนะคะ อาจจะไม่ตรงบอกแล้วหน้าไพ่อันนี้อาจจะเป็นของคุณ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นไกด์ไลน์ ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูโอเคไหมจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ โอเคไหม มาธนูจ๋า1 ถึง 16 มิถุนายนนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ อธิษฐานจิตไปพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ ขอไพ่ของคุณหนึ่งใบพลังงานหลักของคุณค่ะ Judgment Judgment การปลดปล่อย ปลดปล่อยจากอะไรจ๊ะ ขอไพ่5ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต วิ่งหนีกับอะไรอยู่ วิ่งตามกับอะไรเหนื่อยไหม ทำแผนโยกย้ายไปไหนจะมีการเดินทางไปไหน คิดวางแผนการเดินทางไปไหนหรือเปล่า คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณธนู คนที่คุณรัก Emperor คนชอบสั่งชอบ control คนฉลาด คนที่มีความฉลาดในความสัมพันธ์ คนที่มองเห็นกระตัง ดีกว่าชีวิต <laughs> คนคนนี้งกเงินค่อนข้างจะเห็นแก่เงิน อาจจะไปโฟกัสกับงานกับเงินมากกว่าเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม The Moon มันแทงข้างหลังทะลุหัวใจ เจอคนไม่ซื่อหรือเปล่าจ๊ะ นั่นไงเจ็ดดาบมาด้วย เจอคนไม่ซื่อ เจอคนพูดไม่จริง เจอคนพูดโกหก เจอคนหลอกลวงนะคะ ชีวิต อาจารย์มีคำถามมากมาย มีคนมาถามอาจารย์จะเจอความรักดีๆได้ที่ไหน ถ้าถามอาจารย์อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเจอความรักดีๆได้ที่ไหน หรือจะเป็นความรักระยะยาวๆ มันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่า มันอยู่ที่ตัวเราค่ะ ความรักดีๆมันไม่มีละ คนดีๆน่าจะไม่มีละค่ะ <laughs> มันใช่ว่าไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์ก็ไม่รู้จะไปหาจากไหน ไม่รู้จะตลาดไหนมันขาย คือเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ของคุณสุขเศร้าเหงาระทุกข์คือคนเรานะคะมีเรื่องต่างจิตต่างใจกันไปแต่ละครอบครัวหรือแต่ละบุคคลแต่ ความรักทุกคนลงเอยด้วยความไม่ซื่อสัตย์ความไม่ซื่อสัตย์ มันคงเป็นสิ่งที่หาได้ยากในปัจจุบันนะคะโอเค <coughs> ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ขึ้น Judgment Judgment คืออะไร Judgment หมายถึง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการปลดปล่อยค่ะถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากอิสระ ถ้าคุณกักขังตัวเองกับความคิดกับความรู้สึก ที่มันไม่ดีหรือความทุกข์ที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นถึงเวลาหรือยังที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเอง Judgment มาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ปลดปล่อยจากเรื่องราวที่ไม่ดีหรือการรอคอยบางสิ่งบางอย่างมันจะจบลงและมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมานะคะเป็นวิถีของกรรมไพ่ใบนี้ไพ่แห่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นไพ่แห่งเวรกรรมหมายถึงการตัดสินชี้ชะตาเห็นไหม เห็นไหมคะพระเจ้ากาเบรียลเป่าแตร คนโห่ร้องคนที่อยู่ในนรกโห่ร้องยินดีปรีดา กับการที่ได้หลุดพ้นนะคะถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะรอคอยสิ่งอะไรที่คุณรอคอยอยู่นานแสนนานคุณอาจจะได้รับการปลดปล่อยเขาอาจจะมาแล้วหรือคนที่คุณรออยู่อาจจะมาแล้วอาจจะเป็นข่าวดีอะนะคะเป็นข่าวดีๆหรือไม่ก็คนรักเก่าอาจจะหวนคืนมาอีกสักรอบหนึ่งคนรักเก่าอีกแล้วเหรออาจารย์ก็ไม่รู้ว่าไพ่มันบอกแบบนั้นอาจารย์ก็อ่านตามไพ่นะเนาะ คือจะกลับหรือไม่กลับมันอยู่ที่ตัวเราเขากลับมาเราไม่เอาก็ได้เนาะเขากลับมาไม่เอาก็ได้ <coughs> บางคนจะได้เงินนะคะมีสิทธิ์ได้รับเงินตกเบิกเงินค่าประกันเงินค่าเสียหายหรือได้รับทรัพย์สินมรดกจากใครบางคนก็เป็นไปได้นะจ๊ะโอเคไหมอาจารย์อ่านไพ่รวมๆนะคะว้าว ตายแล้ว ไฟอาจารย์ดับอ่ะ <laughs> ทำไมไฟดับอ่ะ ของแรงเหรอจ๊ะธนูจ๋า ของเขาแรงเหรอ ไฟไม่มีแล้วด้วยไฟในตัวหมด <laughs> แอดมิน ขอไฟหน่อยเด ไพ่ของคุณ5ใบในด้านของความรักค่ะ ขอไฟหน่อยไฟดับไฟ ขอโทษทีค่ะแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ไม่มีไฟไม่ได้อาจารย์ต้องเป็นคนมีไฟค่ะไฟอาจารย์ยังแรงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไฟดับไม่ได้นะ ไฟจะดับแบบนี้ไม่ได้นะ นั่น เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาของคุณคุณรออะไรอยู่คะการเฝ้ารอรอใครสักคนรอรักทางไกลรอคนที่เขาเดินจากไปรอคนที่เขาจะมาทักทายรอคนเก่าคนไกลรอด้วยคุณยังกำถือเขาไว้แน่นเลยอดีตที่ผ่านมา แต่ในปัจจุบันนี้คุณบอกว่าสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณเฝ้ารอมันควรจะได้รับการหลุดพ้นแล้วหรือยังมันควรจะได้รับการปลดปล่อยแล้วหรือยังคุณวิ่งตามเขาเหนื่อยคุณก็พยายาม balance ทำใจพยายามทำใจกับสิ่งนี้น้อยใจอะไรจ๊ะธนูคุณน้อยใจในอะไรอยู่จ๊ะ เป็นความน้อยใจคุณเป็นคนขี้น้อยใจคิดมากเว่นเวอร์ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น ดื้อด้วยแหละอยากได้อะไรจ๊ะอยากได้ความมั่นคงอยากได้การแต่งงานอยากได้ผู้ชายดีๆผู้หญิงดีๆมาเติมเต็มชีวิตเหรอจ๊ะ อยากได้การแต่งงานอยากได้ชีวิตที่ดีๆกว่านี้ใช่ไหม The Empress คุณอาจจะเป็น The Empress อยู่ก็ได้นะคะ The Empress คือไพ่จักรพรรดิราชินีหรือคุณกำลังจะมุ่งมั่น อยากได้ความมั่นคงกับชีวิต กลับมารักตัวเองทำงานหาเงินกับชีวิตกับความเป็นอยู่กับเริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่ะ The Empress เป็นไพ่ที่ดีมากๆระวังเป็นผู้หญิงระวังตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำเขาตั้งครรภ์ด้วยจ้ะ นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับการก่อกำเนิดแห่งชีวิต แต่ความรู้สึกของคุณมันยังตีกันเลยมีความรู้สึกว่า อีโก้ค่ะไพ่ใบนี้มาเตือนว่าอีโก้ลดลงหน่อย คำว่าอีโก้มีศักดิ์ศรีก็ดีค่ะการมีศักดิ์ศรีดีนะคะแต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปอะไรที่มากเกินไปมันก็จะไม่ดีอะไรที่น้อยเกินไปมันก็จะไม่ดีเช่นกันเพราะฉะนั้น ลดศักดิ์ศรีลดอีโก้ลงหน่อยการทะเลาะกันกับแฟนหรือคนที่คุณรักไม่ว่าคุณจะชนะหรือคุณจะแพ้ก็สร้างแต่ความเสียใจให้กับคุณนะคะโอเคไหมขออีกหนึ่งใบคุณอาจจะคุยกับราศีกันค่ะราศีกันราศีธนู คุยกับธนูเองราศีเมษราศีมังกรราศี <coughs> ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม คุณกำลังคิดในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมานั่งทบทวนตัวเองมานั่งมีความรู้สึกว่า ชีวิตของคุณตอนเนี้ย คุณกลับมารักตัวเองสวดบางคนสวดมนต์บางคนไหว้พระบางคนกลับมาอยู่ในที่ของตัวเองคิดไต่ตองพิจารณาในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่า ควรจะพอได้แล้วหรือยังควรจะอยู่ตรงนี้ไหมวิ่งตามเขาเหนื่อยไหมเจ็บไหมกับความสัมพันธ์นี้ คุณพยายามคิดค่ะแล้วก็พยายามจะนิ่งให้เป็นแล้วเย็นให้ได้กับความรู้สึกที่คุณอยู่ คนของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ The Emperor ค่ะ The Magician Ace of Pentacles แล้วก็8ไม้เท้าแล้วก็ The Death The Magician มาบอกว่าคนที่คุณคบอาจจะเป็นเจ้านาย <coughs> เป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้จัดการ เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารเยอะแยะ คนคนนี้เป็นคนอาจจะอายุมากกว่าคุณหน่อย อาจจะสัก 50 ปีขึ้นไป เป็นคนแก่ๆหน่อยนะคะ เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ คนคนนี้ค่อนข้างจะ control ความสัมพันธ์ชอบสั่ง ประมาณว่าสั่งคนอื่นจนชิน เป็นคนชอบ control คนนี้สั่งคนนู้น เป็นนักวางแผน เป็นคนที่ ถ้าเป็นพ่อที่ดีของลูกได้นะ คนคนนี้ ถ้าลองได้รักใคร เขาจะรักจริงๆ แต่ต้องดูว่าเขารักหรือเปล่าไง ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย ต้องดูว่าเขารักคุณไหม ถ้าคนคนนี้รักคุณ เขาจะดูแลคุณได้ดี แต่เขาเป็นคนฉลาด คนคนนี้ฉลาดในความสัมพันธ์ มุ่งมั่นกับการหาเงินหางาน มุ่งมั่นกับชีวิตตัวเอง <coughs> วัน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 หนึ่ง ถามว่าคนคนนี้เจ้าชู้ไหม ไม่ธรรมดาเหมือนกัน น่าจะไม่ธรรมดาค่ะ เขาอยากส่งข้อความหาใครหรือเขาอยากจะทักใครไปคะ กับคนที่เขาจบไปแล้วเหรอ The Death กับคนที่เขาจบไปแล้ว แต่เขาไม่ทำหรอกค่ะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เขาอยากจะเริ่มต้นตัวเขาใหม่ เขาจะไม่พยายามทำการใดๆทั้งนั้น เขาจะเริ่มต้นกับชีวิตของเขา เขาจะเริ่มต้นกับตัวเขาเอง balance เยียวยาจิตใจ คุณอาจจะคุยกับราศีธนู ราศีกันย์ <coughs> โอ้ ขอโทษทีนะคะ อาจารย์เป็นอะไรไม่รู้ 2-3 วันนี้อาจารย์ไม่ค่อยมีเสียง แล้วก็สงสัยอาจารย์จะแย่แล้วล่ะ <laughs> ท่าทางอาจารย์จะแก่มากแล้ว <laughs> ที่ผ่านมาเขาบอกว่างานเขาน่าจะเยอะนะคนคนนี้บ้างานอ่ะ อาจารย์มองเห็นคนคนนี้บ้างาน รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น บ้างาน โฟกัสกับตัวคุณเองมากกว่าคนอื่น ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นหรอกท่าทาง เหมือนเขาจะไม่ได้อยากได้ใยดีกับสิ่งที่เขาผ่านมา และเหมือนเขาแค่ผ่านไปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Moon Ace of Swords ค่ะ Seven of Swords แล้วก็9ถ้วย Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่ถูกแทงข้างหลังอะถ้าคุณคบกับเขาเขาแทงข้างหลังคุณค่ะ เขามีช้อยเยอะคนคนนี้สต็อกเยอะมากมาย เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาจีบเยอะ ดูรูปร่างหน้าตาดี ดูภูมิฐานอะมีแต่คนวิ่งเข้าใส่อะ <laughs> วิ่งเข้าใส่แล้ววิ่งหนีวะ <laughs> จริงๆเขาดูหน้าตาดีฐานะดีหน้าที่ดี ประมาณเนี้ย The Moon มาบอกว่าเขาแทงข้างหลังคุณน่ะ เขาอยากส่งข้อความหาคุณหรือคุณอยากส่งข้อความหาเขาคะ ความสัมพันธ์ของคุณมีคนบางคนอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้อะไรคุณจะไม่ได้จากคนคนนี้หรอกค่ะ เขาจะนิ่งใส่คุณ เขาจะเฉยใส่คุณ เขาจะเงียบใส่คุณ เขาไม่ตอบคำถามใดๆ ถ้าคำพูดของเขา คำพูดใดๆที่มันเป็นการที่ทำให้เขาต้องเข้าเนื้อเขาจะฉลาดค่ะเขาจะไม่พูดออกมาหรอกเขาจะไม่พูดว่าเขาเลิกกับใครเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาเป็นยังไงเขาชอบไหมเขาจะไม่พูดค่ะเขาฉลาด เขาเป็นคนฉลาดในความสัมพันธ์มีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์ทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความชัดเจนจะได้ไหมก็ไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์มองว่าไม่ได้หรอก เขาอาจจะทำแทงข้างหลังคุณอะเหมือนเขาก็ว่าคนอื่นคุณก็แค่เป็นช้อยเขาคุยกับคนเยอะแยะคนคนนี้มีสต็อกเยอะอย่างที่บอกค่ะสต็อกมากมายและเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างรุนแรงประมาณว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ค่ะ Queen of Swords มาบอกว่ามีคนอยากจะตัด กลับมาคิด ทบทวนไตร่ตรองคือคุณเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแล้วก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีใครด้วยถามว่าอยู่ได้อยู่ได้แต่มันเจ็บ แค่นั้นเอง บางครั้งคุณยังใจโรเรที่จะอยากกลับไปคุยกับเขาเพื่อจะได้มีความสุข ในสิ่งหนึ่ง ขออีกใบดิ ใช่ในบางคนบอกว่าถึงในความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นลักษณะของคนที่ไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้เลือกไม่ได้ไม่เลือกทำอะไรทั้งนั้นค่ะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ อยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะในไพ่ใบเนี้ยคือนั่งนิ่งๆนอนนิ่งๆแต่ถามว่าเขาเจ็บไหมเขาก็เจ็บคุณก็เจ็บเหมือนกัน เขาคิดยังไงกับคุณ Two of Cups เขา love love อ่ะเขารักคุณคุณก็รักเขานะยังมีความรักให้แก่กันยังมีคนอยากขอโอกาสคุณอยากไปขอโอกาสจากเขาไหมคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยหรือ <coughs> เขาคิดยังไง เขาอยากเป็นกัลยาณมิตรได้ไหมถ้าเป็นไม่ได้ก็พร้อมพังอ่ะ ถ้าเป็นไม่ได้แม้กระทั่งกัลยาณมิตรถามว่าถ้าให้เขาเลือกอะไรให้เขาเลือกที่จะพูดอะไรกับคุณเขาไม่พูดเขาพร้อมจะจบกับคุณนะ The Tower ทีเดียว ถามว่าเขาเสียใจไหมคุณไม่เสียใจคุณอาจจะเป็นคนที่เสียใจในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ไม่ใช่เขาเสียใจ The Tower เสียใจเสียดายเสียความรู้สึกสูญเสียในสิ่งที่ผ่านมาแล้วบางสิ่งบางอย่างมีคนในความสัมพันธ์นี้คิดว่า เสียดายอะเสียดายความรู้สึกที่ดีๆที่มีเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาหรือเสียดายว่าไม่น่ามองคนผิดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคุณนั่งนิ่งๆแล้วค่ะคุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งเป็ดในอารมณ์มากรู้สึกว่า มีโอกาสอะไรที่หยิบยื่นมาให้คุณคุณก็ไม่รับค่ะคุณก็ไม่รับคุณเหนื่อยคุณหน่ายและคุณอยากเดินออกมาบางทีมันเครียดนอนไม่หลับจิตตกวิตกกังวลคุณสืบคุณส่องเขาเหรอการเฝ้ารอการสืบการส่องความรักที่มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่ารักที่เป็นทางเลือก คุณอาจจะแค่เป็นช้อยของเขาหรือเขาอาจจะเป็นช้อยของคุณก็เป็นไปได้ความรักครั้งนี้มันไม่ถูกต้องตามคำนองของธรรมศีลธรรมค่ะรักครั้งนี้ผิดศีลธรรมนะคะ กลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไป ก็คงไม่ถึงประมาณนั้น Knight of Pentacles มาบอกว่า ใช่ความสัมพันธ์ที่มันไปแบบเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยว on เดี๋ยว off รักรักเลิกเลิกเดี๋ยวทักเดี๋ยวไปเดี๋ยวอยู่ ความสัมพันธ์ไม่มีทิศไม่มีทาง ไม่มีอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ มันผิดกับคุณที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้กับใครก็ได้ คืออยากได้ความรู้สึกที่คบกับใครก็ได้ระยะยาวๆ คุยกันระยะยาวๆและมีความจริงใจ แต่คุณจะไม่ได้จากคนคนนี้ค่ะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะ มาต่อสิ คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่ไม่พูดกัน คนที่นิ่งๆใส่กัน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่หายกันไป ห่างหายกันไป จะมีโอกาสกลับมาพูดคุย กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อได้ไหมคะ จะมีโอกาสไหม มีคนกลับไปรักตัวเองค่ะ ไปอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเองแล้ว และพยายามทำใจที่จะเดินจากมาให้ได้ ทำตัวให้มีความสุข คุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือคุณเองมีชื่อเสียงนะคะ คุณยังรอเขาอยู่เลย คุณยังพยายามที่จะขจัดความเศร้าโศกเสียใจความทุกข์ตรงนี้ไป หวังในใจลึกๆ ยังรอให้เขามาทัก ยังรอให้เขามาทาย แต่มีคนที่อยากจะเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ กับความรู้สึกของตัวเองที่มันแย่ๆ ความรู้สึกที่มันแย่ๆ มันแบกอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณหนักกับความรู้สึกนี้ ได้ไฟมาหน่อยนึงอ่ะ ดูซิได้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะคะ อาจารย์มีไฟอ่ะ ไฟมันลิบหรี่อ่ะ <laughs> ตายแล้วอาจารย์หมดไฟแล้วล่ะ ท่าทางอาจารย์จะหมดไฟแล้วล่ะค่ะ ไฟมันลิบหรี่แล้วค่ะ มันทุกข์อ่ะ ถามว่ากลับมาไหม อาจารย์ยังมองไม่เห็นการกลับมาเลยค่ะ ความทุกข์ที่มันแบกไว้ ความรู้สึกที่มันตีกัน อยากไปก็อยาก แต่ยังกักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำเดิมๆ ความคิดเดิมๆ ถ้าไม่กลับมาแล้วเขาจะคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาคิดจะทำอะไรไหม เขาไม่เลือกคุณหรอกค่ะ อย่าเพ้อฝันค่ะ คุณเพ้อฝันเป็นคนเพ้อฝัน แอบไปสืบไปส่องเขาสบายใจดีไหมคะ ถ้าไม่สบายใจก็กลับมารักตัวเองซะ การกลับมารักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะ เขาบอกว่าถามว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาไม่ทำแล้วค่ะ เขานิ่งเฉยใส่คุณ แต่เขาส่องคุณอยู่นะ เขายังวนวนเวียนเวียนอยู่ เขาส่องคุณอยู่ เขามี passion <laughs> อีกแล้ว ใครนะจ้างหมายนี่อาจารย์ มันมีปัญหากับไอ้คำนี้มากเลยใช่ไหม เดี๋ยวตีเลยนี่ อะไร มี passion มี passion ใช่ไหม อะไรเนี่ย ความต้องการความปรารถนา แต่เขาก็เลือกที่จะนิ่งเฉยและรักตัวเองมากกว่า ถ้าคุณไม่สนใจที่จะมีเขาไว้ เขาก็นิ่งค่ะ เขานิ่ง คุณก็นิ่งค่ะ ต่างคนต่างนิ่ง เขาบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วล่ะ เขาพักกายพักใจแล้วค่ะ เขาเหนื่อยเกินกว่าที่เขาจะเดินต่อสงสัยเขาแก่แล้วค่ะ ประมาณนั้นอ่ะ น่าจะแก่แล้วล่ะ เหนื่อยแล้ว เขาไม่ทำอะไรหรอกมั้ง อาจารย์มอง เดี๋ยวขอไพ่อีกสักใบหนึ่ง ขยาย9ไม้9 9ถ้วยสิคะ9ถ้วย ขยาย9ถ้วยสิ เขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณนะ ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกดีๆกับคุณ เขามองคุณดีเป็น The Empress นะมั้ง เขาก็รู้สึกดีๆด้วย แต่ถ้าให้เขาทำอะไรกับคุณไหม เขาก็ไม่ทำหรอกค่ะ และจะรู้สึกดีด้วยทำไมวะ ขออีกหนึ่งใบ King of Wands The Devil วิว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 กรรมเวรอีกแล้ว คือกรรมเวรจิตใจเขา เขาก็ยังแบบยังอะไรอาวรณ์กับคุณนั่นแหละ แต่ passion ตรงเนี้ย คือคนคนนี้อยากได้เซ็กกับคุณมากกว่าป่ะ หลงรูปร่างหน้าตา หลงในเซ็ก หลงคารม มีความรู้สึกว่าใจสองใจ ใจสองดวงมันยังลืมกันไม่ได้ ตัดกันไม่ตาย ขายกันไม่ขาด ยังนึกถึงกัน ยังนึกถึงกัน ยังคิดถึงกัน ยังตัดกันไม่ขาด แต่จะให้ทำอะไรไหม ก็ไม่ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม Chariot คุณอาจจะคุยกับต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา วัฒนธรรม หรือรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย รักทางไกล ต่างบ้าน ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ประมาณนี้ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณเป็นคนมีความยุติธรรมนะ ตรงไปตรงมาตรงเกิน คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีมัง ราศี The Hermit ราศีกัน มันยากลำบาก คุณบอกว่าความรักครั้งนี้มันยากลำบาก มันขาวกับดำค่ะ ยากที่จะบรรจบกัน และคุณก็เสียใจเกินกว่าที่จะรับมันไว้แล้วล่ะ ความเสียใจของคุณคุณคงอยู่ในความทรมานนี้นานมากแล้ว แต่ถึงมันจะอยู่นานเท่าไหน ถึงจะกลับมารักตัวเองมากแค่ไหน ถึงจะพยายามขนาดไหน แต่ก็ยังเสียใจอยู่ดีค่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ให้ความสนใจเลย คุณยังเสียดายกับสิ่งที่มันพังไปแล้ว แต่สิ่งที่มีอยู่คุณไม่มองเห็น คุณกลับไปทำงานแล้วค่ะ คุณไปสืบไปส่องหรือพยายามบล็อกใครเขาคะ บล็อกบางคนบล็อกกันทางโลกโซเชียล บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บางคนสืบบางคนส่องกัน แล้วประมาณนั้น อยากได้ความชัดเจนก็จะไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีความชัดเจน ไม่มีสัจจะในหมู่โจร <laughs> เกี่ยวไหมวะ <laughs> เกี่ยวไหมอาจารย์ เขาฝากบอกคุณ5ใบ เขาฝากบอกว่าเขาจะนั่งนิ่งๆ คุณอาจจะคุยกับราศี ธาตุดินพฤษภกันมังกรน้ำก็มีมาทุกธาตุเลยอาจารย์ว่านะเขาฝากบอกคุณ5ใบ เขาฝากบอกว่าเขาก็ชอบคุณนะมากๆด้วยเพียงแต่ว่าเขาชอบแล้วเขาทำอะไรไหมเขาก็ไม่ทำหรอกค่ะถ้าจะให้เขาทำอะไรเขานั่งเป็นหินอยู่บนบัลลังก์เขานั่นแหละเขานั่งในที่ของเขาเขารักคุณอยู่ในที่ของเขาก็ส่งกระแสจิตมาว่ารักนะจ๊ะชอบนะจ๊ะ แต่เขาจะไม่ทำอะไรเพราะตัวเลือกเขาเยอะช้อยเขาเยอะเขาไม่มีคุณสักคนหนึ่งเขาก็อยู่ได้ช้อยเขาเยอะแยะไปหมด The World เป็นการจบจากบางสิ่งและเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งเขาก็คุณอีโก้จัดเต็มคุณเป็น queen ถือดาบเขาเป็น king ถือดาบเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มีคนเดินจากไปค่ะมันน่าจะจบลงแล้วใช่ไหม ขอไพ่อีกใบหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจบก็จบค่ะ ไม่ no สน no care no mind นะคะความสัมพันธ์ถ้าอยู่ก็ไปแบบเรื่อยๆค่ะอย่ามาถามหาความชัดเจนจากฉันฉันไม่มีให้เธอประมาณนั้น คุณฝากบอกเขา5ใบค่ะ การเริ่มต้นใหม่ กับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตความรักเหรอมีเด็กมาจีบไหมกับครอบครัวของคุณเหรอคะ คุณกลับไปรักครอบครัวกลับไปรักตัวเองกลับไปรัก ครอบครัวกลับไปรักคุณมีคนเข้ามาไหมอ่ะ เหมือนคุณนำ หนึ่งนะอาจารย์อ่าน2ประเด็นหนึ่งจะมีคนย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดีค่ะการย้อนกลับมาใช่ว่าคุณกับเขาคบกันเป็นเงามืดเหรอคะคบกันลับๆสองคนไม่มีใครรู้ มันเป็น on on off off รักๆเลิกเลิกกันกี่ครั้งแล้วคะ จบกันกี่หนแล้วเวลาเขามาง้อก็ไปคืนดีกันกี่รอบเวลาเขามาง้อเขาก็จะมีคำพูดดีๆชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง10ทำให้คุณใจอ่อนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ที่ซ้อนซ้อน1ซ้อน2ซ้อน3ตำรวจจับนะจ๊ะจะบอกให้ คุณรู้สึกหงุดหงิดนะธนูรู้สึกหงุดหงิดมากเลยแล้วก็คุณก็รู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่ปลอดภัยหรอกแต่เหมือนคุณใจคุณยอมที่จะอยู่กับมัน ใจคุณยอมที่จะอยู่กับมันแต่บางคนกลับไปรักครอบครัวบางคนมีครอบครัวบางคนเดินทางกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง แต่ยังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ คุณยังถือเขาไว้ในมืออยู่เลย บางวันนี้คุณบอกเลิกพรุ่งนี้ 3-4 วันคุณกลับมาบอกไปต่อก็ได้ อารมณ์คุณค่อนข้างจัดขึ้นขึ้นลงลงคุณเป็นคนอ่านยาก ความรู้สึกที่เป็นคนอ่านยากมาก ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ มีคนทำอะไรลับหลังคุณค่ะหรือคุณทำอะไรลับหลังใครก็เป็นได้การพูดคุยการวางแผนการเลือกให้ได้ Judgment มาบอกอีกหนึ่งใบว่าปลดปล่อยตัวเองออกมาซะ อย่านิ่งอย่านั่งอยู่อย่างนี้เลยโอเค ไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ ไพ่แนะนำว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้ารู้ว่าเขาไม่เลือกคุณ ถ้ารู้ว่าเขาไม่รักคุณ ถ้ารู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ ก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาซะ Judgment ปลดปล่อยตัวเองออกมาซะ มันอาจจะทุกข์ มันอาจจะเบื่อ มันอาจจะเซ็ง มันอาจจะไม่มีความสุขสักพักหนึ่ง Strength บอกว่าต้องอดทนค่ะ คุณจะต้องอดทนผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ถ้าคุณไม่อดทนที่จะผ่านตรงนี้ไปให้ได้ คุณก็จะเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ กลับมาก็เจ็บเหมือนเดิม มารักกันก็อยู่ในที่เดิมๆ เจ็บเหมือนเดิม กลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นค่าของตัวเอง กลับมาให้ค่าของคุณ ค่าของคนอยู่ที่ตัวคุณเอง ถ้าคุณเองยังไม่ให้ค่าของคุณและใครเขาจะเห็นค่าของคุณคะธนู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้คิดดีๆ และโชคดีในความรักความสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ